อ่าสวัสดีครับ
ดีครับวันนี้ผมมากินมะม่วงนะครับ
อยู่กับช่องอะไรครับ
ผมบิดสันแน็กแจ๊สนะครับ
ก็มะม่วงนะครับ กินกันเลย เอ๊ะ ม่วงมันวะ
ต้องไข่บกม่วงสม
ม่วงสมอยู่แล้วนะแม่
เย้เก้าของกล้องของกล้อง
แม่ผมขี้อายครับ
โอ้พี่เก้าคือไอ
อ้าวบักม่วงสมมาแล้ว
นะครับ น้องน้องไก่
กินเหรอครับ อือหือ สุดยอดเลย
อืมกินข้าวเดียวไอ้เจ๋ง
นะครับ
กินไม่ได้ฮะบักม่วงครับ
อร่อยครับ
มันส้มปากครับ
อื้อหือ
มันส้มแค้วครับมันกินมันได้ครับมันส้มแค้ว
พูดไทยครับพูดไทยไม่ต้องพูดภาษาอีสานก็ได้ครับ
ใช้ผสมอีสานนะครับ ส้ม
คุณละ
อืม
มันนี่
มันครับมัน
บักม่วงมัน
มันส้มแค้วกินไม่ได้ เอาไว้ก่อน
อืม
เวลามันส้มปากเดี๋ยวค่อย
ก็จะเป็นนมก่อน
กินนะครับ ให้มันส้มปากก่อน
เฮ้ย อืมตีมันนะก็ตีมันนะ
ไอ้ให้
อย่าเสียงดัง
อืมอร่อย ตอนนี้คนดูกี่วิวครับ
ล้านวิวครับ
เอาดีดี พลังยุ่นนี่ได้รับอย่างนะโลยูทูบเป็นเนาะ
อืม
ได้ยัง ยังมาหอดล้านวิว
ได้แล้ว
กดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวลืมกด
ใครไม่ดูก็ ติดตามก็ได้ครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าบิดสันแน็กนะครับ
นี่ครับพี่บิดสันแน็ก
เอาไปการทางหลอดลมนะครับเขาพูดเขาพูดไม่ค่อยดังนะครับ
แต่เขาก็ไม่มีพ่อมีแม่ด้วยครับ
มีครับ
นี่
มีเออแต่ยาย
แต่ แต่แต่ยายเขาเสียแล้วครับ
เออแต่พ่อ
เขาพี่กันทาง
หลอดลมครับเขาพูดไม่ค่อยดังครับ
ไม่เหลือล้มหน่อยปะ
นะหลอดลมเล็กครับ เขาอายกล้องครับ
เขาอายกล้องครับ น้องไก่ครับน้องไก่กรอบ
กล้องแก
อืมกรอบมากครับ บักม่วงครับ
บักน้องไก่นะครับบักน้องไก่ครับ
น้องไก่ครับ
อืม
ไม่อายนะ
ครับ
เออ
ก็อะไรมากครับเราต้องทำแบบซ้อมนะ เอามา
จะสอนขอไง
ก็ ครับได้ครับก็แล้วเออครับ
ขอบาย
เดี๋ยว ปิดคลิปปิดคลิปแล้วปิดยังไง
ไปยุบยัง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับให้ช่องบิดสแน็คนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามช่อง Honda ได้ด้วยครับด้วยนะครับเพราะผมยังไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> ก็
ก็ไปกดติดตามนะครับ
ก็จะลงคลิปวันนี้แหละ
ติดตามได้นะครับ
กดเลยครับ กดย้ำๆเลยครับ
จะลงคลิปนี้นี่แหละครับ
ลงวันนี้จะ
เค เอ เอ็นจี Honda Let's go ครับ